น่ารักเกินปุยมุ้ย เต้ย จรินทร์พร คลั่งรักน้องเกลหนักมาก เมื่อได้เจอกันครั้งแรก เป็นสาวน้อยขวัญใจของใครหลายๆคนก็ว่าได้ค่ะ สำหรับน้องเกลลูกสาวของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุต เพราะหลังจากลืมตาดูโลกขึ้นมาเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมา ก็แทบจะขึ้นแท่นเป็นซุปตาตามรอยคุณแม่แล้วล่ะค่ะ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่านางเอกสาวเต้ย จรินทร์พรนั้น จะโดนความน่ารักของน้องเกลเนี่ยตกเข้าเต็มๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเจอกันครั้งแรก โดยสาวเต้ยนั้นได้โพสต์โมเมนต์ต่างๆคู่กับน้องเกล ซึ่งน้องเกลนั้นก็รู้งานนิ่งมากไม่งอแงเลย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า น่ารักเกินปุยมุ้ย หลังจากนั้นชมพู่อารยาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เกลลืมทำเล็บอ่ะนะ ต่อมาเต้ย จรินทร์พรนั้นก็ได้เข้ามาตอบกลับอีกครั้งว่า นาเต้ยดูวิดีโอน้องเกลวนลูปไปเรื่อยๆเลยวันนี้ ก็น้องเกลเนี่ยน่ารักซะขนาดนี้ไม่ให้คลั่งรักน้องเกลได้ยังไงล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ